เก้าบาทค่ะ รีบเก็บเลยจ้า รีบเก็บเลย อุ้ยนี่ค่ะ วรุตาเจอขวดสี่ขวดอยู่ในถังขยะรีบเก็บรีบเก็บเลยจ้า ได้ห้าขวดดีใจจังเลยค่ะ ไปกันค่ะ ไปลุยกันต่อเลย เจออีกหนึ่งขวดค่ะ สามบาทสามบาท วรุตาเจออีกเก้าบาทจ้า รีบเก็บเลยจ้า สวัสดีค่ะ เจอกับวรุตาอีกแล้ว วันนี้ของเราเต็มเต็มเต็ม นี่ค่ะเต็ม นู่นก็เต็ม โอ้โห เริ่มต้นเราก็เจอแจ็คพอตกันเสียแล้ว แบบนี้จะไม่ให้ชื่นใจได้ยังไงไหวคะ ไปกันค่ะ วันนี้ไปส่งกันก่อนเลย ว่าเราทั้งคู่จะได้เงินกันสักเท่าไหร่ มีลุ้นมีลุ้นค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกันเอาถุงมาช่วยกันเก็บขวดด้วยกันค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้ใกล้จะสองทุ่มแล้วนะคะ วันนี้วรุตากับแฟนออกสายนิดนึงค่ะ แต่เห็นพระจันทร์ขึ้นอยู่มุมนู้นแล้วค่ะ พระจันทร์ วันนี้เราสองคนหนักกันจริงๆเลยค่ะ แฟนก็สองมือ วรุตาก็นี่ค่ะ เต็ม ไปกันค่ะ ไปลุ้นกันอย่าลืมเอาถุงมาใส่ขวดด้วยกันนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ ตอนนี้เวลาสองทุ่มค่ะ พระอาทิตย์ยังส่องแสง ยังสว่าง ยังดูเหมือนเวลาประมาณช่วงบ่ายๆเลยนะคะ มองซ้ายมองขวาหาขวดกันค่ะ วันนี้บรรยากาศ บนท้องถนนวันนี้ไม่ค่อยมีรถเลยค่ะ ค่อนข้างเงียบเหงาทีเดียว เราเดินมาถึงในตัวเมืองแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสองนาทีค่ะ ห้างเขาจะปิดเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงให้เราไปคืนขวดค่ะ ไปกันเลย ร้านพิซซ่าฝั่งนี้เขาก็ยังไม่ปิดนะคะ วันนี้เราทั้งคู่มุ่งหน้าไปคืนขวดอย่างเดียวค่ะ ทั้งสองคนเต็มไม้เต็มมือกันค่ะ วันนี้ก็มาลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าวรุตากับแฟนจะได้สักเท่าไหร่ มีบางท่านนะคะ ถามมาถามวรุตามาว่า มีอยู่คลิปหนึ่งวรุตาก็ไม่ได้บอกว่าวรุตาได้ขวดเท่าไหร่ ได้ค่าขวดเท่าไหร่นะคะ วรุตากำลังจะบอกว่าถ้าคลิปไหนวรุตาไม่ได้บอกว่าได้ค่าขวดเท่าไหร่ ก็หมายความว่าวรุตาไม่ได้เอาไปคืนค่ะ เป็นเพราะว่า วันที่วรุตาไปเดินอาจจะเป็นวันที่ห้างปิด หรือเป็นวันขับทฤกษ์ค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปคืนขวดค่ะ ก็เลยไม่ได้บอกราคาว่าวรุตา ได้เงินเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าห้างเปิดวรุตาไป คืนเท่าไหร่วรุตาก็จะบอกให้ทุกๆท่านทราบนะคะว่า ได้เท่าไหร่ค่ะ ก็คงจะเข้าใจกันแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคอมเมนต์ที่ถามวรุตาเข้ามาก็ยินดีตอบทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปกันค่ะ เราเดินใกล้จะถึงห้างแล้วค่ะ ลูกเมลอนลูกนี้นะคะ วรุตาซื้อมาจากตลาดนัดลูกละหนึ่งยูโร แต่ที่นี่สองยูโรสี่สิบเก้าค่ะ นี่คิวรอนะคะ เราต้องรอก่อนค่ะ โน้นค่ะ วรุตาได้ห้ายูโรยี่สิบหกเซนต์รีบไปขึ้นเงินกันเลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะห้ายูโรยี่สิบหกเซนต์ค่ะ วรุตาดีใจอีกแล้วได้แบงค์ร้อยสองใบ วรุตาได้สองร้อยบาทห้ายูโรยี่สิบหก ห้ายูโรยี่สิบหกเซนต์โอ้ยวรุตาเริ่มตื่นเต้นค่ะ พูดผิดพูดถูก นั่นก็คือเมื่อแปลงมาเป็นเงินไทยได้แบงค์แดงสองใบอีกแล้วค่ะ ไปกันค่ะ ไปลุยกันว่าวันนี้วรุตาจะได้มาสักเท่าไหร่ เริ่มต้นดีขอลงท้ายให้ดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ไปกันค่ะ ไปลุยกัน บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงานะคะ คือลมพัดมาเย็นมากๆเลยค่ะ มีแสงแดดนะคะ เดี๋ยวรุตาให้ดูนี่คือมีแสงแดด แต่ลมที่พัดมาช่างหนาวเย็นเหลือเกิน ฉะนั้นเราก็ต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตตลอดเวลาเลยค่ะ ชายหนุ่มอยู่ข้างหน้าวารุตาค่ะ ร้านขายเฟอร์นิเจอร์นี้นะคะ วารุตาไม่แน่ใจว่า เขาจะอยู่ได้อย่างไร เพราะว่าในแต่ละวัน เขาขายเฟอร์นิเจอร์ไม่ค่อยได้เลยค่ะ แล้วราคาของเขาก็ค่อนข้างที่จะแพงมากด้วย ไปค่ะ มุมเดิมของชายหนุ่ม แล้วก็มุมเดิมของวารุตานั่นก็คือ ตรงที่ลานจอดรถค่ะ วารุตามีความรู้สึกว่าตัวเองเห็นอะไรแวบๆอยู่ที่ลานจอดรถแล้วค่ะ ขอภาวนาขอให้ได้เจอขวดเจอขวดค่ะ เห็นพระอาทิตย์มุมโน้นส่อง ตอนนี้สองทุ่มกว่าแล้วนะคะ ไปค่ะ ว้าว วารุตาโชคดีดั่งใจคิด วารุตาเจอสองขวดอยู่มุมนี้ค่ะ แบบนี้รีบเก็บเลยค่ะ รีบเก็บเลย ตรงนี้หกบาทค่ะ วารุตาขอเก็บก่อนนะคะ ได้สองขวดแล้วค่ะ ไปกันค่ะ ไปกันต่อเลย มาลุ้นกันต่อว่าวารุตาจะได้ขวดหรือกระป๋องอีกสักเท่าไหร่ค่ะ ร้านอาหารมุมนู้นดอกไม้เขาสีสดสวยจังค่ะ ไปกันค่ะ เดินกันต่อของเราไปดูกันที่ป้ายรถเมล์วันนี้จะมีขวดหรือมีกระป๋องให้วารุตาสักเท่าไหร่ ยังไงก็ลุ้นกันทุกย่างก้าวกันไปเลยค่ะ ว้าว นี่ค่ะ สามบาท วารุตาได้ละอีกแล้วค่ะ สามบาท สามบาท มุมนี้มีไหม มุมนี้ไม่มี ไม่มีค่ะ ไปค่ะ เมื่อไม่มีเราก็เดินต่อเลยค่ะ แฟนวารุตารออยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ ไปกันค่ะ ไปกันต่อ วารุตาไม่รู้นะคะว่าแฟนได้ขวดหรือเปล่า ไม่น่าจะได้ ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงเราก็มีลุ้นแล้วก็เดินกันต่อเลยค่ะ บรรยากาศยามนี้มุมนี้ก็มีคนเดินพลุกพล่านกันอยู่นะคะ เสียดายจังค่ะร้านจีนร้านนี้นะคะ ปิดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ กิจการเมื่อไปต่อไม่ได้ก็จำเป็นต้องถอยค่ะ ร้านชื่อ Bamboo House ชายหนุ่มเดินอยู่ข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาขวดที่เราได้นี้ไปคืนอีกร้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรากำลังเดินมาอยู่อีกมุมของห้างค่ะ วันนี้ดีใจเราดีใจเราได้แบงค์แดงสองใบ ตอนนี้เรากำลังจะได้เงินเพิ่มแต่ไม่รู้เท่าไหร่ต้องรอลุ้นตอนที่เราไปส่งกันค่ะ เดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมนะคะ ส่งกำลังใจมาช่วยเราเก็บขวด ส่งกำลังใจมาลุ้นให้เราเก็บขวดได้ ทุกๆวันแล้วก็ได้เยอะๆทุกวันด้วยนะคะ ไปกันค่ะ บรรยากาศเดิมๆ แต่ปริมาณขวดไม่เคยเหมือนเดิม ก็เป็นสัจธรรมทุกอย่างมีการเคลื่อนไหวทุกวันเลยนะคะ แล้วที่นี่นะคะจะมีการเคลื่อนไหวมากยิ่งขึ้นจำนวนขวดจำนวนกระป๋องจะเยอะมากขึ้นตามปริมาณของความร้อนของอากาศค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวไปส่งกันก่อนว่าวันนี้ วรุตาจะได้เพิ่มอีกสักเท่าไหร่ค่ะ เมื่อกี้วรุตาเจออีกสองอันว่างอยู่หน้าห้างโหโหยอะไรจะโชคดีขนาดนี้ค่ะ วรุตาได้เพิ่มมาอีก ห้าสิบห้า เซน ห้าสิบห้า เซน ไปรีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ห้าสิบห้า เซนค่ะ เราได้เพิ่มอีก ยี่สิบ บาท ตอนนี้เรามีเงินอยู่ในกำมือของเรานั่นคือ สองร้อยยี่สิบ บาทแล้วค่ะ วันนี้แฟนบอกว่าเดี๋ยวเราไปลุยกันที่ริมแม่น้ำรัวกันอีกสักหน่อยดีไหมเธอวรุตาบอกว่าไปเลย เนื่องด้วยว่าอะไรรู้ไหมคะ เมื่อกี้เราเห็นคุณยายคนหนึ่ง แกก็เก็บขวดเหมือนกัน เราก็เดินผ่านไปผ่านมาเห็นกันทุกวันแล้วเมื่อกี้แกได้มาถุงเบ้อเร่อเลยค่ะ แฟนบอกว่าเธอเธอดูนู่นถุงเบ้อเร่อเลย น่าจะมีเหลือให้เรามั่งไปกันริมแม่น้ำรัวกันว่าไงวรุตาบอกว่าอย่างนั้นจัดเลยจ้า เวลาตอนนี้สองทุ่มครึ่งค่ะ บรรยากาศ อุ้ยร้านนี้จะเปิดใหม่ชื่อร้านมิโรส เราก็ไปลุ้นกันที่ริมแม่น้ำรัวด้วยกันค่ะ ไฟเขียวแล้วค่ะ รีบเดิน เพราะว่ารอไฟนานมากกว่าจะเขียว รีบเลยค่ะ ตอนนี้เวลาสองทุ่มครึ่ง ห้างจะปิดตอนสามทุ่ม ถ้าเกิดเลยกว่านั้นถ้าวรุตามีขวดนะคะ เขาจะไปคืนที่ปั๊มน้ำมันค่ะ พระอาทิตย์ยังส่องแสงอยู่นะคะ หลบหลังต้นไม้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือตอนสองทุ่มครึ่งนะคะ สองทุ่มสามสิบห้านาทีค่ะ พระอาทิตย์กำลังยังมีก็เรียกว่า รัศมีของเขาอยู่อยู่ตรงขอบฟ้าค่ะ ต้นตำแยฝรั่งดอกเขากำลังเต็มไปหมดเลยค่ะ พร้อมกับฝั่งทางโน้นนู่นคือผักบุ้งฝรั่ง เต็มค่ะเต็ม อะไรที่อยู่ใกล้น้ำเขาก็มีชีวิตแล้วก็เจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ริมแม่น้ำรัว มาลุ้นแล้วก็มาส่งกำลังใจให้กับเราทั้งคู่ด้วยนะคะ ว่าเราจะได้ขวดกลับบ้านกันไปสักเท่าไหร่ เมื่อกี้ที่วรุตาเจอคุณยายที่แกเอาขวดไป คืนนะคะ คือปกติแล้วแกแก่แล้วนะคะ แกก็จะไม่เอาขวด แต่ปีนี้แกเอาขวดด้วยวรุตาสงสัย แฟนบอกว่าก็มันเป็นช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ อะไรที่อยู่ตรงหน้าก็เอาไปก่อน เพราะว่ามันก็หมายถึงเงิน ถึงแม้ว่ามันจะหนัก แล้วก็จำนวนเงินที่ได้มันน้อย แต่มันก็ดีกว่าที่จะไม่มีเลยค่ะ แต่สำหรับเราทั้งคู่นะคะ เรามีสองแรงสองคน แล้วอายุก็ยังน้อยกว่าแก เราก็เลยเก็บทั้งขวดทั้งกระป๋องค่ะ เรากำลังเดินไปสู่ริมแม่น้ำรัวที่ผู้คน ชอบมานั่งดื่มนั่งกินนั่งชมบรรยากาศกันนะคะ ไปดูว่าจะมีขวดให้เราได้เก็บไหม สองข้างทางนี้นะคะ ก็จะมี ตำแยฝรั่งอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มีตีนตุ๊กแกด้วย ข้างหลังนู่นก็ผักบุ้งฝรั่งค่ะ วรุตาเจอขวดอยู่ในถุงนี้ค่ะ เดี๋ยวรีบเก็บกันเลยนะคะ วรุตาเจอ ห้าขวดในนี้ค่ะ รีบเก็บเลยจ้า มาแป๊บเดียวก็เจอแล้วค่ะ ตื่นเต้นมากๆ ดีใจมาก ไปลุยกันต่อเลยค่ะ สามีเดินอยู่ด้านหน้ามุมโน้นค่ะ ทางด้านขวามือ ทุกมุมนะคะ เวลาคนมานั่งเราก็สามารถมาดูได้นะคะว่าเขาทิ้งอะไรไว้บ้าง อย่างเช่นในถุงแบบนี้มันอาจจะมีขวดไว้ให้เราก็ได้ค่ะ เดี๋ยวดูกันนะคะ มีแต่เสื้อผ้าที่เขาทิ้งเอาไว้ค่ะ เป็นแบบนี้เสมอนะคะ เวลา คนที่มานั่งริมแม่น้ำรัว บางครั้งเขาเอาของมาแล้ว แล้วเขาก็ไม่ไม่นำกลับ ทิ้งเอาไว้ไว้แบบนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาคอยเก็บเพื่อที่จะรักษาความสะอาดให้กับคนที่จะมานั่งคนต่อไปค่ะ โอ้ยชายหนุ่มเจอปังๆเลยค่ะ โอ้ยตั้งหลายขวด ชายหนุ่มเจอหลายขวดโอ้ยมุมนี้นี่เจออีกแล้วค่ะ ระวังตำแย่ฝรั่งด้วยนะคะพ่อหนุ่มนี่ค่ะ โอ้ยวรุตาให้ดูแกะ แกะมาแล้วค่ะ แกะเต็มเลยนี่ค่ะ แกะก็คงมีความสุขนะคะ อยู่ท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ แถมมีหญ้าอ่อนๆให้ให้กินทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ไม่รู้เสื้อผ้าของใครมาวางไว้แบบนี้ยังใหม่อยู่เลยนะคะ น่าเสียดายจังค่ะ วรุตาเจออีกสองขวดรีบเก็บเลยค่ะ แกะน้อยกำลังตั้งหน้าตั้งตากินหญ้ากันอย่างมีความสุขเลยค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนเย็นสบาย แล้วก็มีความสุขรวมถึงความเป็นอิสระของเขาด้วยค่ะ เดี๋ยวรุตาจะเอาขวดที่ได้นี้ไปคืนที่ปั๊มน้ำมันนะคะ เพราะว่าตอนนี้สามทุ่มกว่าแล้วค่ะ สามทุ่มแล้วห้างเขาปิดแล้วค่ะ เราก็มาที่ปั๊มน้ำมัน ที่นี่เขาจะปิดประมาณสี่ทุ่มค่ะ เราต้องรีบไปส่ง ก็อยากให้พนักงานเขาจะได้กลับบ้านเขาด้วยนะคะ ถ้าเราไปส่งสายกว่าเขาจะเคลียร์ของกลับบ้านเขาก็จะสายไปด้วยค่ะ นี่ค่ะปั๊มน้ำมันอยู่ตรงหน้าของวารุตานี้เองค่ะ ดูนะคะพระอาทิตย์ยังคงมีรัศมีส่องลงมาเลยค่ะ สามทุ่มกว่าแล้วค่ะ วารุตาได้มาอีกหนึ่งยูโรสามสิบเซนต์ค่ะหนึ่งยูโรกับสามสิบเซนต์วารุตาก็ตีไปว่าห้าสิบบาท ตอนนี้ภาพรวมของเราอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วค่ะ เมื่อกี้พนักงานเขานะคะ ขวดของวารุตาทั้งหมดมันจะได้อยู่ที่หนึ่งยูโรยี่สิบเก้าเซนต์เขาก็ให้วารุตามาเป็นหนึ่งยูโรสามสิบวารุตาก็บอกเขาว่ามันเกินมาหนึ่งเซนนะ ก็บอกว่าไม่เป็นไรฉันให้เธอเอาไปเลยเอาไปเลย โหแบบเจอคนใจดีแบบนี้จิตใจเราก็รู้สึกตื้นตันต้องขอบคุณเขามากๆเลยค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆไปเดินกันต่อมาดูกันนะคะ ระหว่างทางที่เรากลับบ้านวารุตาจะได้ขวดสักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ที่แน่ๆวารุตามีเงินอยู่ในกำมือคือสองร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วค่ะ นี่ค่ะวารุตาเจอเสื้อผ้าอีกแล้วเยอะแยะมากมายเลยค่ะ รวมทั้งรองเท้าสารพัดอย่างกองอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ใครอยากได้อะไรขนไปเลยนะคะ ของเด็กเล่นน่ารักมากๆเลยค่ะ นู่นของเด็กน้อย เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็มีที่ หิ้วลูกด้วยนะคะ อุปกรณ์มีตู้มีชั้นเยอะแยะมากมาย รวมทั้งรถเข็นเด็กก็มีนะคะ ข้าวของที่นี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เกิดจากการเปลี่ยนของใหม่เอาของเก่าออกหรือไม่บางทีเขาก็ย้ายที่อยู่อาศัย เหมือนอย่างเมื่อกี้เขาอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีลูกเล็กแล้วลูกโตแล้วเขาก็ต้องเอาของเล่นของลูกออกมาวางไว้แบบนี้ใครอยากได้ก็สามารถนำเอาไปใช้ได้เลยค่ะ เดินกันต่อยาวๆกับเราทั้งคู่ตอนนี้เวลาสามทุ่มห้านาทีแล้วนะคะ กลิ่นดอกแคฝรั่งหอมมากๆ นี่คือต้นของเขาพร้อมกับดอกของเขาเต็มขาวไปหมดเลยค่ะ ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ เพราะว่าตอนนี้สามทุ่มกว่าแล้ว ไปกันค่ะ เรากำลังเดินทางกลับบ้าน เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะคะว่าระหว่างทางเราจะได้ขวดเพิ่มสักอีกกี่ขวด ไปลุ้นกันเลยค่ะ บรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างเงียบเหงามากๆเลยค่ะ ยังไงเราสองคนก็ยังต้องเดินต่อไปค่ะ ตึกมุมนู้นสวย มุมนี้ก็สวยวรุตาชอบค่ะ เป็นบ้านแบบสมัยก่อนนะคะ เขาจะมีประดับลาย ซึ่งบ่งบอกถึงวัฒนธรรมที่ค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยค่ะ แต่บ้านสมัยใหม่ตอนนี้นะคะ ที่นี่เขาจะสร้างแบบโมเดิร์นก็จะเป็นแบบสไตล์แบบนี้ เป็นแบบปูนล้วนๆเลยค่ะ ก็สามารถแยกแยะได้ออกนะคะว่าบ้านที่สร้างสมัยก่อนกับบ้านที่สร้างสมัยใหม่แตกต่างกันอย่างไร ไปค่ะ เดินกันต่อ เรากำลังเดินเข้าสู่ตัวเมืองที่เราเดินประจำนะคะ ตึกที่อยู่มุมหน้านี้นะคะ เป็นสถานที่ที่เรียนภาษา สถานที่ที่มานั่งฟังดูคอนเสิร์ต แล้วก็เป็นสถานที่ที่สามารถมานั่งดื่มเบียร์ได้นะคะ เก้าบาทค่ะ รีบเก็บเลยจ้า รีบเก็บเลย วรุตาเจออีกสามบาท รีบเก็บเลยค่ะ แฟนก็เจออยู่มุมนู้น แต่เขาเจอเก้าบาทค่ะ ไม่เหมือนวรุตา วรุตาเจอสามบาท ไปกันต่อเลยค่ะ วันนี้ลุยกันยาวๆกับวรุตากับแฟนด้วยกันนะคะ ระยะทางยังอีกสักสักพักค่ะ ก่อนที่เราจะถึงบ้าน ยังไงช่วงระหว่างทางเราก็มีลุ้น ใครเอารถซื้อของมาวางไว้ตรงนี้กันเนี่ย นี่ค่ะ ไปค่ะ บรรยากาศไม่มีผู้คนแล้ว เหลือเฉพาะเราสองคน ตอนนี้วรุตาย้ำอีกทีนะคะ ตอนนี้เวลาสามทุ่มกว่าแล้วค่ะ ร้านค้าเขาก็มีเปิดไฟทิ้งเอาไว้แบบนี้นะคะ บางร้านก็ปิดสนิทแบบนี้ อุ้ยเจออีกแล้วสามบาทค่ะ ชายหนุ่มเก็บเลยจ้า เก็บเลย บรรยากาศตอนนี้ก็มีแต่ความว่างเปล่าผู้คนกลับบ้านกันไปเรียบร้อย พนักงานก็กำลังเก็บข้าวของ เราก็กำลังเดินกลับบ้านช่วงระหว่างทางเราก็มีลุ้นของเราอยู่เหมือนเดิมค่ะ เจอกันอีกสักหน่อยนะ จะได้เอาไว้ส่งสำหรับวันรุ่งขึ้นค่ะ สายลมพัดมาแบบเย็นสบายมากๆเลยค่ะ สายลมพัดมาแบบนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยจะมีใครชอบมานั่งกันสักเท่าไหร่ เพราะถ้านั่งอย่างเดียวคือมันจะเย็นนะคะ ฉะนั้น <laughs> ก็ต้องมีแสงแดดมาร่วมด้วยถึงจะนั่งดื่มแบบสบายๆ ตอนนี้ก็ว่างเปล่า เวลาตอนนี้สามทุ่มเกือบจะยี่สิบห้า สามทุ่มยี่สิบสามนาฬิกาแล้วค่ะ ภาพบรรยากาศแล้วก็ท้องฟ้าค่ะ รถไฟมาแล้วค่ะด้านบน สรุปแล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทกลับบ้าน อื้อหือ ปลื้มใจมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็ยังได้เหลือบางส่วนกลับมาบ้านเพื่อที่จะส่งในวันถัดไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับเราทั้งคู่ด้วยดีเสมอมานะคะ ขอคุณงามความดีจง ส่งเสริมให้ทุกท่านมีแต่ความสุข แล้วก็สำหรับวันนี้วรุตากับแฟนก็ต้องขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกับเราในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Sieben.
บ๊ายบาย